อกหัก ใน ห้องพักสีมนซึมเศร้า หมอนเปื้อนน้ำตาไว้กอดเวลาที่คิดทอดเขา หนังสือสาลาคนเศร้าไว้อ่านยามเหงาเตือนใจ เจ้าของ เปิดภาพเก่าหาเขา วันวาน อัลบั้ม แห่งความช้ำมอง พักใจ ลีลบในมุมสงบยามเหงาเข้าครองปิดไฟทุกดวงในห้องกอดเขานั่ง
ลองเสียงเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เอาเก็บไปด้วยนะครับขึ้นรถไปด้วย <laughs> ทางไกลครับก็จะถึงครับนี่ครับก็ จากวัฒนานครนะครับสระแก้วนะครับก็ นี่ครับอาจารย์เอาสักเพลงไหมครับ <laughs> ร้องสักเพลง <laughs> ยังครับ <laughs> เดี๋ยวก็เตรียมขึ้นรถนะครับลองเสียงเสร็จแล้วก็ยกขึ้นรถเลยครับวันนี้วันที่2 เมษายนนะครับ นี่ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วนะครับเป็นไม้อัดตราภูเขา 20 มิลเกรด A สีโจตันนะครับนี่เทอร์โบ18 นิ้วพิเศษรุ่นนี้ครับลูกค้าที่สั่งจองจะเป็นรุ่น18 Pro T นะครับแม่เหล็กก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ เป็นรุ่น18 Pro T ครับตัวนี้ แม่เหล็ก2ก้อน18 นิ้วไว้4นิ้วครับตัวนี้ ทั้งหมด4ใบนะครับเสียงกลางเป็นทีที่1 12 นิ้วนะครับนี่ก็ถอดไปด้วยยกไปด้วยครับลองเสียงเสร็จแล้วครับ ชุดนี้ที่ 65,000 บาทครับชุดนี้ นี่ครับ power amp ก็เป็น MT 4800 นะครับ Equalizer Cross แล้วก็ไมลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับ MT 10 18 ก็ 1,200 วัตต์คูณ 4 ครับ แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD8 ครับ rack ขนาด 12U rack 3 ฝาผิว Kevlar เนี่ยเป็นมุมอลูมิเนียมสวยๆครับมีฝาบนฝาหน้าฝาหลังครบเซ็ต มิกเซอร์4 Channel ตัวนี้มิกเซอร์เป็นรุ่น99 โปรแกรมนะครับ MP3 Bluetooth USB Phantom 48 โวลต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี gain 3 พารามิติครับเอฟเฟกมี aux pan ซ้ายขวาปุ่ม on off ตัวนี้ ลงตัวสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ถือว่าครบเซตระบบสายครบทุกอย่างนะครับนี่ ชุดนี้ก็ถือว่าครบครันใน1เซตนะครับ เราจะมีชุด 8x8 นะครับวันนี้ก็เตรียม อีก1เซตนะครับ 8x8 กับ 4x4 นี่ครับนี่ก็เป็น 8x8 ครับชุดนี้ เดี๋ยวก็เตรียมเอาเข้ามาประกอบแล้วก็ 4x4 นะครับก็จะมีอัปเดตหลายๆชุดให้ได้เลือกชมกันนะ นี่อัพเป็นมิกเซอร์2 Channel 4 Channel นะครับนี่ก็เตรียม 4x4 อีกนะครับวันนี้อีก นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกครับข้างนอกก็กำลังเตรียม อุปกรณ์ชุดต่างๆนะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบเดี๋ยวเตรียม packing ครับ packing ส่ง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเซต4x4นะครับ 4x4 ก็ กำลังเตรียมขึ้นรถนะครับ 4x4 วันนี้วันที่2เมษายนนะครับนี่ก็เตรียม 4x4 บาวเทคต่อนะครับนี่ครับนี่ 4x4 บาวเทค นี่ครับตัวนี้ เป็น21 นิ้วครับ เป็นบาวเทค21 นิ้ว ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนด้วยนะครับแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับมีลูกค้าก็มารับมาจาก จังหวัดสระแก้วนะครับ เนี่ยมาจากจังหวัดสระแก้ว เดี๋ยวก็มารอรับ ชุดเครื่องครับอาจารย์ครับเดินทางมาถึงแล้ว 4x4 น่าจะ2เซตเลยครับ ชุดหนึ่งก็ไปที่สกลนครครับ แล้วก็มี 8x8 1เซตไป ที่เพชรบุรีนะครับเพชรบุรี21 นิ้วก็ให้ไปเชียงใหม่ครับเชียงใหม่ ก็อัปเดตให้ชมทุกๆชุดนะครับ บรรยากาศยามเช้าวันที่2เมษายนนะครับประมาณเกือบ9 นาฬิกา ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองเครื่องเสียงด้วยนะครับยามเช้าๆก็ พาชมกันประมาณนี้นะครับนี่ 65,000 บาทก็เตรียมขึ้นรถนะครับ 4x4 ทั้งระบบมาดูเขากำลังเก็บครับ ก็กำลังซีลเช็คอุปกรณ์ ขึ้นรถนะครับ อุปกรณ์ระบบสาย สดทุกวันนะครับอีกสักครู่ก็จะเตรียม เป็นชุด 4x4 ชุด 79,900 เซตนี้ครับ เตรียม ขึ้นรถ นะครับ แล้วก็ชุด 2x2 อีก3ชุดนะครับ นี่ครับ เสร็จนี้นักกีฬาเราก็ต้องไปเตรียมเตะฟุตบอลอีกนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็ทีมที่มาทำสนามก็ซื้อชุดไปแล้วนะครับเมื่อวาน7ตัวเลยครับ <laughs> นี่ครับ รอชนกับอาจารย์ดีมเมื่อวาน <laughs> มีแต่ตัวเร็วๆเลยครับเมื่อวานเป็นนักกีฬาก็มาเตะที่สนามเมื่อวาน ครับ วันที่2เมษายนนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ 0856313001 0927566497 นะครับกับชุดเครื่องเสียงใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วช่วงนี้ก็ลูกค้าก็ อย่าลืมมา แวะชมแวะอะไรครับแวะชมแวะเที่ยวครับมาที่อุบลก็แวะมาเที่ยวที่ร้านได้เลยนะครับ มาที่อุบลก็แวะมาเที่ยวที่ร้านได้ครับมาดูเลือกดูสินค้าชุดคาราโอเกะฟังช่วงเทศกาลสงกรานต์และปีนี้เป็นพิเศษสำหรับ สงกรานต์ระยะยาวเขาเรียกว่าสงกรานต์ยาวนานที่สุดในโลกนะครับสำหรับตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึงวันที่21เมษายนนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมรดกโลกหรือเปล่าสำหรับเทศกาลสงกรานต์ครับที่ ไทยจะเริ่มเฉลิมฉลองนะครับเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ การรับรองจาก เขาเรียกว่าอะไรนะยูเนสโกหรืออะไรนะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับที่จะ ทำการรับรองให้เป็นมรดกโลก ของ เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะครับถือว่าเป็น แนวทางดีๆที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ เพื่อให้เศรษฐกิจที่ หนักไปช่วงโควิดนะครับว่าหลายพื้นที่ก็ถือว่าหนักมากช่วงโควิดให้ฟื้นฟูเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆครับให้ กลับมาคึกคักอีกรอบนะครับถือว่าอีกหนึ่ง กิจกรรมหรืออีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง ประเทศไทยเรานะครับที่ได้รับการรองรับจาก หน่วยงานต่างๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับกิจกรรมสงกรานต์ปีนี้ 1-21 ถือว่ายาวนานมากสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะเล่นน้ำบางจุดนะครับบางจุดที่เปิดให้เล่นแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ